สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง oTosZA นะครับแล้ววันนี้เราจะมาเล่น hayate กันนะครับ จังหวะนี้เหมือนเราจะเจอศึกหนักนะครับข้างล่างมีอยู่2และกำลังลงมาที่เลนล่างอีก2นะครับแก๊กเราดึงมาได้แล้วครับจังหวะนี้เราปาดาวกระจายไปรัวๆครับอารัมมาสกัดเอาไว้นะครับจังหวะนี้เราต้องปาตอดไปก่อนครับเราต้องถอยมาดูเชิงก่อนนะครับตอนนี้ปาตะวันแก๊กไปแล้วนะครับแก๊กไปแล้วครับจังหวะนี้เราจะไปตามไหมครับไม่รู้นะครับเราต้องถอยออกมาก่อนนะครับเราเจอพายุแน่ๆโอ้โหพายุว้าว ตอนนี้ผมมาที่เลนล่างนะครับจังหวะนี้แก๊กดึงเข้ามาเอาละ hayate หามุมปาดาวกระจายปาดาวกระจายเข้าไปปาดาวกระจายปากระดาวกระจายอัดเข้าไปแล้วเป็นที่คิวเรียบร้อยนะครับศึกเลนล่างยังไม่จบ hayate เข้ามาช่วยเพื่อนด้วยการที่ปาดาวกระจายเข้าไปนะครับ hayate โดนล็อกด้วยน้ำแข็งและโดนล็อกด้วยอารัมอีกทีนึงนะครับแต่ hayate ดึงออกมาและปาดาวกระจายอัดเข้าไปรัวๆจังหวะนี้เพื่อนหนีไปเพื่อนบอกว่าฉันไม่ทันแล้ว hayate เดี๋ยวฉันจะตามไปด้วยตามมาแล้วตัวนี้โดนล็อกอยู่ในป้อมว่ายังไงป้อมยิงตายไปนะครับตอนนี้เลนล่างดุเดือดมากนะครับเอาละครับจังหวะนี้เราเดินนำไปก่อนเลยเอามาแล้วเพื่อนโดนล็อกเราต้องปาไม่โดนนะครับไม่งั้นเดี๋ยวความเสียหายจะโดนเพื่อนเราได้ไปเพื่อนเราก็ไม่รอดนะครับจังหวะนี้เราปา skill ไป สำเร็จนะครับโอ้โหจังหวะนี้มันมากันอีก2นะครับเราก็ต้องอยู่ไปแก๊กดึงพลาดนะครับแก๊กยังไงแก๊กดูดไหมแก๊กดูดตอนนี้แก๊กดูดอะไรไม่รู้นะครับ น่าจะเป็นเทคนิคของเขาก็เป็นได้นะครับแก๊กดึงพลาดอันนี้ไม่น่าจะใช่เลยนะครับอันนี้น่าจะแปลว่าไม่เอาไม่พูดดีกว่าจังหวะนี้ป้อมเลนป้อมล่างครับเราต้องพังป้อมล่างให้ได้นะครับจังหวะนี้ เพื่อที่เราจะได้เปรียบในเลนล่างไป โอเคครับ แก๊กว่าไงแก๊กยังอยู่แก๊กยังอยู่นะครับแก๊กดึงมาเราดึงไปเราอะไรไงโอ้โหคิดกดตามมา ไอ้นี่แครี่ยิงเข้าไปแก๊กโดดโอ้สุดยอดแก๊กได้อีกแล้ว สถานการณ์ตอนนี้เพื่อนเรากำลังโดนอยู่นะครับหรือว่ามันกำลังโดนเพื่อนเราอยู่ก็ไม่รู้นะครับเราเข้ามาช่วยเพื่อนหรือว่าเข้ามาลัดเพื่อนนั่นเองแล้วเรากด ulti เข้าไปแล้วเราได้ตัวที่2นะครับ โอ้โหจังหวะนี้เรา double kill เลยนะครับ สถานการณ์ตอนนี้ใกล้จบแล้วนะครับมันเหลือ1ตัวนะครับในขณะที่ทีมเราเหลือครบนะครับตอนนี้มันตายหมดแล้วนะครับ เป็นอันว่าเราจะจบมันได้อย่างแน่นอนนะครับในสถานการณ์นี้ มันกำลังจะเกิดขึ้นมาตัวหนึ่งแต่ดูเหมือนว่าจะไม่ทันแล้วนะครับและดูเหมือนว่าจะไม่ทันจริงๆนะครับ เอานะครับก็จบกันไปแล้วนะครับกับคลิป hayate นะครับถ้าใครดูมาถึงตอนนี้ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับผมแล้ว มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับแล้วเจอกัน
そう、静かな空気吸い込み、広き空に顔を上げ飛び込み、時に雨が降ったら。